สวัสดีจ้า วันนี้กลับมาพบพ้อกับช่องน้องนางฐานิตา Channel จ้าวันนี้กะสีมา พาชม หน้าพี่พรเด้อค่ะวันนี้สิมาเยี่ยมหน้าพี่พร เสียงบ่ค่อยได้ยินเนาะพอดีว่าอั่น พี่เขาเจ้าเพิ่นตัดหญ้าอยู่ โอ้ยบ่ฮู้จักเมียเนาะ พี่นิ่ม โอ้เพิ่นบ่ได้ยินเนาะค่ะพุ่นน่ะมันคัก นี่เด้อค่ะ บรรยากาศนะคะ ทางใดล่ะผู้เพิ่นตัดหญ้า ฟึบฟึบฟึบพุ่นน่ะค่ะ พุ่นน่ะ มันคัก เกมี่ นี่ อันนี้ <laughs> เฮ็ดหยังน่ะ
อืม
อ๋อบอกนำแหน่ นี่นะคะบรรยากาศดีค่ะค่ะ พี่เขาเจ้าพี่พ่อแล้วบอกว่าให้เฝ้าถ่ายเพราะว่าคันหามันมันเบิด มันเบิดแดดมันก็สิมืดเนาะมันก็แม่นความเลา โอ้บรรยากาศดีบักคักเลย นี่นางก็สิพามาเบิ่ง อีพ่อเพิ่น เกี่ยวหญ้าค่ะนี่ค่ะ อันนี้ มาบุกบ้านเพิ่น นี่โอ้บรรยากาศดี นี่สิเป็นเอ่อ ข้าวงามงามเนาะพู้นน่ะ เขาขี่รถมาแต่ว่าสุดซอยเนาะค่ะ เอามาแล้วมาแล้ว เจ้าของเรือนเพิ่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสิไป หาพี่พรนะคะ มันมัน อันยามเว็นก็เฮ็ดงานเนาะค่ะ ยามเว็นก็เฮ็ดงาน วันหยุดก็ยังมาเสียหญ้าอยู่
อันที่เขาเก็บออกนี่มันลง
พี่พร สวัสดี
สวัสดีจ้า
เด้ อเอ้าผู้บอกเสียงคือจังหมอลำ <laughs> มาล่ำจากก่อนมึงก่อนนะ อืม โอ้ขี้โผออก โอ้บรรยากาศดีบักคักเลยจ้า นี่ก็สิเป็น โอ้ย <laughs> นี่จะเป็นน้องน้ำนะคะ สิเป็นน้องน้ำ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไปแบบนั้น นี่ สิมาสามสหาย
เอาจริงใช่ไหม
มาสามสหายนะคะ
เอาไปซื้อนี่หรือเปล่า
โอ้เพิ่นก็
อะไรอ่ะ
ถ้าแม่นเพิ่นมันเนาะ สิพายางเลาะก่อนเด้อเพราะว่ามันสิค่ำก่อนนะคะ นี่ ฝากกันกด ติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่องน้องนางฐานิตา สิพาไป เลาะ นี่ค่ะ โอ้ยามแลงไปตา เป็นตาเย็นดีเด้อค่ะ เพราะว่า ขนาดบรรยากาศมื้อนี้มันร้อนแรงนะคะ แต่ว่า อึบอึบนี่ เบิ่ง นางสิให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศเนาะ บรรยากาศดีมาก เนี่ยค่ะ อยู่แบบนี้ ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลา ห้าโมงครึ่งนะคะ เริ่มตะวันตกดินแล้ว เริ่มตะเว็นตกดินแล้วค่ะ ผู้เพิ่นเสีย ป๊าด มันอีหลีเดะค่ะ แฟนพี่พรเนาะ เพิ่นมันมัน วันหยุดก็เฮ็ดงานเดะค่ะ พากันเฮ็ดงานหมด แต่ว่ามื้อนี้ อั่น บ่พากันได้เวียกเดะ หมู่นางน่ะวันหยุด พากันมาหาเลาะ บ่ได้เวียกหยัง แต่ว่าพี่พร พี่พรกับแฟนเสียหญ้าตั้งแต่เช้าเช้าพู้นเดะจ้า มันคักเนาะ เบิ่งพู้นน่ะ ได้ยินบ่จ้าเสียงเสียหญ้าเพิ่นพู้นน่ะ แปนเอิดเติดอยู่ นี่ บรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศไทบ้านนะคะ นี่แหละค่ะ ความสุข ความสุข โดยไม่ต้องใช้เงินเนาะค่ะ อีหลีเดะ บรรยากาศดีบักคัก มันจะได้กลิ่นแบบ มันสิได้กลิ่นแบบกลิ่นน้ำจั่งซี้แหมค่ะ กลิ่น กลิ่นน้ำ กลิ่น อั่น ขี้ดินจั่งซี้แหมค่ะ แบบว่า อั่น ตอนแรกบรรยากาศมันร้อนบ่ค่ะ แต่ว่าพอเข้ามาในโซน ในโซนแบบว่า อั่น พอเข้ามาในโซนแบบ เนี่ย เป็นน้ำ เป็นบ้านสวน เป็นเนี่ยค่ะ บ้านนาวิถีชีวิตจั่งซี้ คือมันเย็นเดะค่ะ มันไม่เหมือน มันบ่คือจั่ง อั่น ในเมืองเดะ ในเมืองมันมีรถเนาะ ในเมืองรถหลาย รถหลายก็ร้อนค่ะ นี่บรรยากาศดีบักคักเลย นี่ก็คือความฝัน นี่ก็คือความฝันของนาง ความฝันของนางอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเด้อ ไปเบิ่ง อั่น เจ้าภาพก่อน ไปดู ไปเบิ่ง อั่น ได้ยินแต่เสียงล้างถ้วยก๊องแลงก๊องแลงอยู่ อั่น เพิ่นก็คิดอยู่ดอกว่าสิมาบ่มา เพราะว่ามันร้อนเนาะ เจ้าภาพข้อยก็ดาย พี่พร
สงกรานต์บ่จ้า
ร้อง ร้องเพลงให้ อั่น เอฟ ซี ฟังแหน่จ้า ติ อย่าให้ติดลิขสิทธิ์เด้อ ห้าคำ ห้าคำ เอา เอาแสง แสงตะเว็นจ้าก็ได้
จ้า
เอา สั่นโพด
จ้าล้างถ้วยอยู่จ้า
เอาจ้าจ้าจ้า
ล้างถ้วยอยู่เนาะ
อ่ะ อ่ะ ร้องเพลงก่อนเนาะ ร้องเพลงก่อน
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตาลูกเงา พอแล้วจ้าล้างถ้วยก่อนนะจ้าเด้อ
อ่า สวดๆให้ สวดๆให้เจ้าของเรือนนะคะ พี่พรเนาะ เป็นทุกอย่าง มันคัก โอเซจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสิมาใหม่ อันนี้ต้นบักตะกบเด้นี่ นี่คือต้นหมากตะกบนะคะ เห็นบ่ค่ะ เห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นต้นหมากตะกบ เป็นตอนเป็น ตอนเป็นเด็กน้อยนะ กินดีดีเด้
บ้านเขาเจ้าได้ไหมน่ะ
อันนี้คือนี่หมากตะกบนะคะสิพี่พรว่าต้องล้างมันว่าหมากตะกบเนี่ย
บ่จ้า
อืมแซ่บ
มีแต่เทวดาเหี่ยวหัว
อ๋อเทวดาเหี่ยวโหดนั่นบ่อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
คุณต้นบักม่วงไปที่
หวาน อีหยังก็จ้า
อู้นบักม่วง
อืมอยากพาไปเบิ่งต้นบักม่วงให้นั่งเห็นอันตอนเขามาน่ะมีต้นบักม่วงอ่ะต้นนี่กับดกคือกันขนาดต้นน้อยๆอ่ะ
ใช่
อืม
เออมันดกข้างข้างหน้าน่ะคือบักม่วงมันทางไปนี่บักม่วง
อืม นี่ค่ะ ต้นหมากตะกบกับแต่ว่าสองสามต้นเนาะอันนี้ก็ต้นบักม่วงโอ้ยนี่ค่ะแต่เสาอ่อนอีหลีนี่ อันนี้ อันนี้นางจองเลยนี่อุ้ยเบิ่งเบิ่งแต่แสบเนาะคนแก้วจังสิแม่จ้าพี่พรบักม่วงมันหรือบักม่วงส้มเนี่ย มันโอ้หลาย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 คักโอ้ยนี่ค่ะ อุ้ยดูสิเบิ่งทุกคนนี่ หอมเนาะเอาสิทอดไข่เฮาก็มีหอมเลยอุ้ยดีคักดีคักคุณน่ะ มีหอมนะคะ มีอัญชัน นี่มีผักซี่หอมเนาะ แบบบ่ต้องซื้ออีหยังเลย อยู่นี่มีครบโอ้ยดีคัก โอเค สิมาโตนน้ำพี่พรน้องน้องไหนเล่นน้ำได้
ได้หมด
โอ้ยนี่แหม่ทุกคน เบิ้ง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 นี่คือความฝัน อันนี้คือความฝันของนางเลยเด้นี่ ที่นางไม่เคยบอกให้ใครได้รู้นะคะ แต่ว่าสิมีแต่บางคนนะคะ ที่แบบคนสำคัญเนาะเพิ่นสิรู้เพราะว่านางจะบอกตลอดว่านางอยากใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนเป็นเด็กน้อยเนาะถ้าใครที่ติดตามนางอีกช่องหนึ่งอยู่นะสิรู้นะคะ ว่าตอนเป็นเด็กน้อย นี่ นางเคยใช้ชีวิตจั่งซี้นะคะ แล้วนางก็อยากวนลูปก็อยากกลับมา อยากกลับมาใช้ชีวิตคือเก่าแต่เป็นเด็กน้อยนะคะ คิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ เป็นเด็กน้อยก็อยู่แต่ทุ่งแต่ท่าเนาะ อั่น เพราะว่าปู่ย่าเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยจั่งซี้แหมจ้ะ ปู่ย่าเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อย เราสิติดทุ่งติดท่าติดกลิ่น กลิ่นดินกลิ่นน้ำ โอเค เดี๋ยวเรามาพ้อกับคลิป คลิปหน้าเนาะ ว่าพี่พร โอ้ มื้อนี้มาค่ำ จะว่าบ่มีแสงแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ